หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดี
เป็นจอ
เดบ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 
เนื่องจากวันชาติของ สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลซึ่งตรงกับวันที่
This is What
20 กันยายน
โอเคกราบสวัสดีนะครับพบกับผมโมคิมแนวันนี้เรามาอยู่ใน
2563
map ที่มีชื่อว่า
พณท่านนางพิชยาเทวีสังคดี
ทีนี้เสียบปากกับพ่อมาเกี่ยว
ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลกรุงกาฐมาณฑุ
นั่นแหละ map นั่นแหละ Extra Mode
ในโอกาสวัน ชาติของสหพันธ์สาธารณรัฐ
Normal Mode
ประชาธิปไตยเนปาล
Hard Mode ก็ได้
ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรแ
Normal
มันบ่มีสิบปาก
ละความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัย
บ่มี
อันนี้ก็ได้
สมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและ
แบบกลางๆบ่มี
แล้วก็
อู้
ประชาชนชาวเนปาล ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไมตรีจิตมิตรภาพที่มีมายาวนาน
รู้สึกว่าฉันจะมีความสุขในบ้านของฉันในวันนี้แหละ
ระหว่างประเทศไทย
บ่ได้มีโบมีหยัง
และสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตย
ก็มีโบ
ฉัน
เนปาล
อยู่หน้าเด้ที่ข้อยเฮ็ดโบขึ้นมาที่แรก
จะเป็นพื้นฐานสำคัญ
ได้
ว่า
ที่จะสร้าง
สร้าง
สิใส่อะไรแหม
ความร่วมมือใน
Roblox Studio
บ่ใส่แหม
กิจการทุกๆด้าน
มา
ใส่โบ
ระหว่างประเทศทั้งสองให้เจริญงอกงามต่อไปในภายภาคหน้า
เนาะของบ่เหี่ยบ่ยังใส่ของ
พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณวชิรเกล้าเจ้า
ซึ่งเกมทุกอย่างนั้นฉันจะเป็นคนสร้างเอง
บ่เหี่ยตัวละจังอยากได้ใบนั้น
อยู่หัว
และ จู่ๆฟ้าก็เริ่มมืดขึ้นมา ฉันรู้สึก ง่วงนอนฉันก็เลยล้มนอนอยู่บนเตียง
บีบของไงมั้ง เห็นปะ
อืม
ในวันต่อไป รู้สึกว่าคอมนายจะหายนะ มันเป็นอะไรที่ไม่ดีเอาเสียเลย นายต้องไปเคลียร์แล้วแหละ โอเคละเหมือนว่ามีคนจะขโมยไปแล้วนะ ให้เราไปหางั้นล่ะ
ได้ยินเสียงหวานพ่อทหารบ่ได้ไปนำติ
โอเค อันนี้ได้แค่ว่า double jump ได้
บ่พ่อทำงานเร่ง
ไอ้ยอ
<laughs>
ไปทางไหนดีวะ
ทหารบ่ออก
ทางนี้ก็ได้ว่ะ นี่มีเหรียญด้วยเก็บเหรียญกันละกัน อยากรู้จริงเลยว่าเสียงการเก็บเหรียญเนี่ยจะเป็นยังไงวะ อู้แบบ EXE อันนี้แดบไว้ก่อนเลยละกัน เพื่ออะไรวะ ต้องไล่เก็บเหรียญแต่ละเหรียญน่ะ What the heck ตะกี้คืออะไร ไม่ยอม What เฮ้ย บิลลี่ เฮ้ยฉันว่าฉัน รู้สึกว่าเจ้าหนูของฉันจะเป็นยังไงไม่รู้แหละ ว่าช่วยเอาของจากเจ้าหนูตัวนี้ให้หน่อยได้ไหม เจ้าหนูตัวนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดนะ เพราะฉะนั้นนายช่วย ฆ่ามันให้หน่อยได้ไหม มันต้องการสมบัติ อ่านไม่ออก ช่างหัวมันเถอะเดามั่ว แปลมั่ว No ทำไมตกฟรี Double jump double jump double jump ทำไมเวลาแดบเนี่ยมันต้องอู้ด้วย ไป แล้วก็อู้ต่อไป โอเค ว่าทำไมเสียงเพลงเป็นอย่างนี้อ้าว ขึ้นไงแล้ววะ เฮ้ยไม่ได้แดกเกลือ วัด ว้ายเฮ้ยเสียอะไรวะนั่นน่ะ ตายตายตายกูอย่า ไม่เล่นเราจะไม่ลด นี่เก็บไว้ก่อนเลย โอเคโชคดีที่มันฮิวให้เรา โคตรยากเลยด่านตะกี้เนี่ย ไม่ตัก ให้อ่ะ รู้ว่าร้องอู้ ขึ้นได้ ไปทางไหนต่อระบาดนี้ เย่ ขึ้นมาถึงด่านนี้สักทีตอนนี้เรามาอยู่ในด่านอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเค double jump noob double jump โอเคขึ้นมาได้สักที รีบไปแล้ว ขึ้นได้ อีกแล้วละบัดนี้ จะกินเสียงอะไรวะ คุยกับนูบกันละกัน นี่ว่าเขาได้ โอเค
บ่บ่ได้มา
พูดไม่รู้เรื่องนั่นเองฮะไม่ใช่หรอกกูฟังไม่ได้สับ
เห็นตอนสิออกมาพาลูกมันไป
ได้เวลาแห่งการกระโดดโหลดแล้ว ขึ้นไม่ได้อีกไอ้ตูด โอ้ยเด้งอย่างสูงเลยนี่
เพราะว่าอ้ายบักนี้ก็บ่ค่อยเห็นดอก ไข่เขาเฝ้าเวรรับจ้างเขาแหม
นี่
ไข่เขาจ้างเขาเวรเขา
เก็บอูบก่อน เฮ้ย นี่มันสตาร์วูบนี่นะ
ไข่เขาจ้างเขาเวร
เด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
แดบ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 
เป็นผู้จัดขึ้น ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติตามที่องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้ปี
ไปกระโดด
2558 เป็นปีเยาวชนสากลโดยขอให้ประเทศสมาชิกร่วมเฉลิมฉลองปีเยาวชนสากล
รอ อย่านะจ๊ะโอเครอด
ภายใต้คำขวัญร่วมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ เพื่อมุ่งเน้นให้เยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของตนเอง
โอ้โห ขนาด
ที่จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
ยืนสองขาแล้วยัง อู้อีกนะ
และสามารถช่วยสร้างเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ถ้าแดบสุดเสริมซิงแอนเทด้วย
รวมทั้งเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ไป เราไปกันต่อ ขึ้น
และพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติในขณะที่ยังทรงพระเยาว์คณะรัฐมนตรีจึงกำหนดให้วันที่
วัด นี่มัน ขึ้นเก็บเลยกัน
20 กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ
โอเค
นางพญาผ้าซิ่นมีความงดงามพิเศษอย่างไรไปชมกันค่ะ
นี่มันเจ้าหนูบ้านนี่เนี่ยเข้าไปไม่ได้ ไปเราไปด่านต่อไปกันเลย ผิดฝั่งครับ
ภาคเหนือมีผ้าซิ่นโบราณที่งดงามและหายาก
ไม่ให้
เรียกว่านางพญาผ้าซิ่น แบ่งได้ 5 กลุ่มผ้าดังนี้ ผ้าซิ่นตีนจกไหมเงินไหลคำ
วัด
ผ้าซิ่นไม้คำเชียงตุง
คือสิครับเอา
ผ้าซิ่นน้ำท่วม
ไอ้บ้า
ผ้าซิ่นย้อมต่อแต้มผ้า และผ้าซิ่นวิเศษเมืองน่าน ทั้ง 5 กลุ่มผ้านี้ถือเป็นผ้าที่สวยงามโดดเด่น
โอ้ใช้เวลากับการ double jump มา
เนื่องจากมีเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่น
มากเลยนะ
มีความละเอียดซับซ้อนด้วยเทคนิคของช่างทอฝีมือชั้นสูง เป็นภูมิปัญญาจากอดีตที่ถ่ายทอดมา
ไม่อยากตกแล้วอะ โคตรขึ้นโคตรยาก
ปัจจุบันเหลืออยู่ไม่มากนัก
นะ
นางพญาผ้าซิ่นเป็นที่ยกย่อง และปรารถนาในหมู่นักสะสมผ้าโบราณล้านนา
double jump
เปรียบเสมือนเบญจภาคีในวงการพระเครื่อง
จะมาแดบอะไรตรงนี้เนี่ย
ว่ากันว่าหากใครมีนางพญาผ้าซิ่นครบทั้งห้า
โอเค ได้เป็นเลเวลอีก
ก็จะดึงดูดผ้าโบราณอื่นๆ
แบบนึงแล้ว
ให้เข้ามาอยู่ในการครอบครองของตน
ให้ชึบ double jump นี่ไงโบนัส
กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย
เหรียญสุด epic
ในเวลาของเส้นทางบันเทิงนะครับวันนี้มีบรรยากาศงานบวงสรวงละครถึง
8
2 เรื่องให้ได้ชมกันพร้อมด้วยเบื้องหลังถ่ายทำละครของสิงห์
รู้สึกว่า map นี้จะมีความกาวเยอะผิดปกตินะฮะ ใช่แล้วมันก็คือ map กาวนั่นเอง <laughs> แล้วก็คือกาวด้วย
เส้นทางบันเทิงวันนี้เริ่มด้วยความปังด้วยทีมีชัยของละครสองเรื่อง
โอ้แมงกะพรุน
สยามสอดรักคนหัวใจจากค่ายดาราวิดีโอที่บวงสรวงไปแล้วค่ะ
ไป เวลาอยู่ในน้ำเสียงเพลงสุด epic อ้าก็มา
โดยครั้งนี้ได้คู่พระนางเคมีใหม่แบงค์อาทิและพิงพลอยปภาวดี
แมงกะพรุนยา
เรื่องนี้จะได้เห็นทั้งความสวยเฉี่ยวดุดันพร้อมทวงแค้น
โอ้ตายแล้วกู ดูเลือดละสิ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
ขนาดตัวแค่บักหาม
คน
มา ในที่สุดแล้วก็ขึ้นมาถึงที่นี่จนได้
จังหวะที่ยายี่
รู้สึกว่าจะต้อง double jump ไปแล้วล่ะ ขึ้นไปไป ขึ้นดีๆ
เอาใจช่วยสุดๆมากๆเลย
ไอ้ แดกเวลามากเลย
รหัสริษยาถ่ายทำเสร็จแล้วเราชมกันที่ส สุดเข้มข้นได้เลยค่ะ อีกหนึ่งรสชาติเจาะรักเต็มหัวใจ
โอ้
ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องนี้สยามแสงวริบุตรนั่งแท่นกำกับเอง
ดูอยู่ไหนของโซโล่เนี่ย
โดยได้บิววรพล เนยปภาดา
โอ้
โอ๊ตรัตทีและน้องใหม่เจนนี่ชนิสรา ไทยซุปเปอร์โมเดล 2019 มาประเดิมละครเรื่องแรกค่ะ
อยู่ตั้งไกลเนี่ย
พร้อมกับนักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มากันแน่นเลยค่ะ พบกับเรื่องดราม่าของเจ้าหญิง
พลาดโอกาสเอาเหรียญเลยเนี่ย
สาวปากกล้ากับเพลย์บอยหนุ่มปากร้ายที่มีหลานชายตัวแสบคอยเป็นกาวใจ
ไป
นี่แหละเนาะซูกัด
อ้าว นี่กูมาผิดที่ใช่ไหม
เรียกว่าสร้างสีสันให้ทุกคนทั้งในจอและนอก
อาการมึนเมาน่าเป็นสิ่งสาเหตุที่ทำให้เกิด
สีสันที่อยู่ที่คนนี้ค่ะคนที่ยืนอยู่ข้างหน้านี้
โรคพวกนี้ได้นะฮะ
จะเป็นตัวที่ทำให้เรา
รู้สึกว่าสงสัยจะ ดมเกินเนาะมันก็เลยแบบเมาๆนิดหน่อย
ผู้กับ
<laughs> ไป
ปลาวานค่ะ
เย่ นี่สิทางที่เราควรขึ้น ไปอยู่อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
พูดถึงโทผมเจาะรักเต็มหัวใจก็จะเป็นแนวเป็นดราม่านิดหน่อยนะครับแล้วก็มีความเป็นโรแมนติกคอมเมดี้หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เจอกับ
เอ อ ไป แต่ไปเรื่อย
เพื่อนๆน้องๆครับหน้าใหม่หน้าเก่าเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าอย่างส้มพรคีรี
แล้วกันละกัน ไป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  เย่
มีเจนหนึ่งพวกเราด้วยนะครับ
อยู่ในด่านสุด epic แล้วนะฮะ
ทั้งสามเรื่องแต่เป็นทีม
ซึ่ง แบบนี้รู้สึกว่า แคชชานะฮะรู้สึกว่าจะหัวร้อน
ต่อเนื่อง
เหมือน
ตำรวจที่
ผมในตอนนี้แหละ
ตัวไม่เลิกไหนจะแถมเข้าเวรพยานที่
โอเค
อยู่ตลอดเวลางานนี้เลยต้องซ้อมมอเตอร์ไซค์หนีกันไม่หนักหากได้เห็นทั้ง
เราไปเลย
ดีก็ขอ
วัด
ความ
เขี้ยวหัว
จินตนาการเล่นใหญ่กันทั้งคู่
เอ้ยรู้สึกว่าจะมีเหรียญอยู่ตรงนี้นะ เก็บหน่อยละกัน
ส่วนฉากนี้มีความน่ารักกุ๊กกิ๊กของสิงห์และดาวกลาวมาให้ลุ้นตามกันด้วยแหมเพิ่งจะเจอกันไม่ทันใดหลุยก็ขยันเสิร์ฟความหวานรัวๆเลยค่ะ
No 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 no
เราพาเขาหนีมาครับ
เฉียวหัวนะฮะ
ไปเจอเหตุอะไร
โชคดีไม่โดนหัวเลยละ
เมื่อคืนตอนเช้าก็นี่เลย
โอเค
ตรงโขดหินเมื่อกี้
ใช่ค่ะก็โขดหินแล้วก็แบบเฮ้ย
รีบๆไป
นึงอะไรอย่างงี้
เหรียญโคตรเยอะเลย
อยากให้ผู้ชายตากแดดทำไมคือบิดเลย
ตอนที่หล่นลงมาเนี้ยคือมันมีร่อง
นูบสุดหล่อเท่ผจญภัยกับเหรียญอู้ สุดเมามัน ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะแล้วก็พลาดเหรียญนี้ไปด้วย
ละครเรื่องใหม่ของ
ขอขึ้นก่อนชึบ
แฟนๆได้ฟังกันในเย็นพรุ่งนี้แล้ว
โอ้ชิบหายมาผิดทาง
ของพ่อ
<laughs> เกือบโดนหัว
ที่หัวใจแค่เห็นตัวอย่างละครก็น่าติดตามแล้วค่ะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็น
ขึ้นมาได้สักทีบ้าเกือบ
ยาบิวณัฐพลและดาด้าอินโตเร่การันตีมาแล้ว
อย่าบอกนะว่า
ครั้งนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นตามมาแน่นอนส่วนเรื่องการบู๊จัดเต็มเช่นกันเบนสันติราชคอนเฟิร์มค่ะ
วะ นั่นไงกูว่าแล้ว
ผมมีบริวาร ผมเรียกบริวารมาช่วยผมได้
ขอของกันละกัน
7 รุม 1ก็เอาผมไม่อยู่
เรียบ
แต่ละคนก็มีแบบว่าจุด
จำแพท
ตัวเองอะค่ะระหว่างทางที่เราแบบอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็มีความผูกพันเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็มาติดตามกันว่าพวกเราจะเป็นยังไงเมื่ออยู่ในป่า
รักป่ารักเขาแล้วก็รักเราด้วยนะครับนอกจากจะเรื่องราวของการผจญภัยแบบ
โอเคต่อไปเราก็ต้องขึ้นมา ทางนี้และสิท่านะ
ธรรมดายังมีเรื่องที่นึกไม่ถึงกันอีก เรื่องเหนือธรรมชาติมาอีก
โอเค double jump ไปได้
ที่ทำให้คุณผู้ชมสนุกได้แน่
เอาง่ายๆขนาดละครกองแต่ละคิวที่จะต้องไปถ่ายทำ
นี่ต่อไปก็
ยังมีสตันแบบเราไม่รู้ ไม่รู้เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ได้แดบสักทีอย่างเงี้ยน่ะ
เฮ้ยนี่แหละ
วู้
ติดตามชมละครสมบัติมหาชนเริ่มวันแรกวันพรุ่งนี้เวลา
กระโดดสูงงั้นเนี่ย
19 นาฬิกานะคะ
จบข่าวแล้วติดตามชมละครสีต่างๆเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
Ultimate Obby
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ ปุตตาวัตถุมนุสานัง เยาวชนคือรากฐานของมนุษย์
มืดนะเนี่ย
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ไปดูเต่าหญ้าเพศเมียหลายร้อยตัวครับที่พากันขึ้นมาวางไข่พร้อมกันบนชายหาดออสซิโนในคอสตาริกา
เข้าถ้ำ ฮ่ายินดีต้อนรับสู่โหมด Invasion Obby ฉันคือคนที่สร้างเอง
ซึ่งชาวเมืองที่นั่นได้พากันให้เต่าทะเลขึ้นมาวางไข่พร้อมกันแบบนี้ว่าอนิดาดา
Obby Proseyer 99 ฮ่า นายต้องผ่าน
หมายถึงการมาทางทะเลครับโดยปกติแล้วเต่าหนึ่งตัวจะวางไข่ได้ทีละไม่เกิน 110 ฟอง
ถ้านายอยากได้ของขึ้นมานายต้องผ่าน Obby อันแสนยากนี้
หลากหลายด้วยภาพนี้สวัสดีครับ
ที่ใครก็ไม่เคยผ่าน
สวัสดีค่ะ
ฉันรู้ว่านายไม่มีทางที่จะผ่านมันได้หรอก ตอแหล นี่ว้าวทางที่ไม่สามารถผ่านได้ Amazing จัง ออบบี้กระจอก นะ ฮ่าฮ่านายโดนหลอกแล้วแหละ จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายแค่นั้นหรอก มันยังมีโมราวาอีก โอ้ อะไรของมันอ้ายาก เนี่ย เกือบตายแล้วไอ้ตูด ไอ้เยอะให้เยอะ ขึ้นมาได้สักที ต่อไปก็
หลักของคุณธรรมคือการคิดด้วยจิตใจที่เป็นกลาง
double jump เนี่ย เฮ้
ก่อนจะพูดจะทำสิ่งใดจำเป็นต้องหยุดคิดเสียก่อน
easy ว่ะ
เพื่อรวบรวมสติให้ตั้งมั่น และให้จิตใจของตนใส
โอ้ไม่นะฉันเผลอมือลั่นไปกดโดนแต่ไม่เป็นไร
ซึ่งได้ฝึกหัดตนนี้โดยชำนาญแล้ว
มันเป็นทางตรงยาวๆแหละไม่มีพิษไม่มีภัย
และทำได้คล่องแคล่ว ช่วยให้สามารถแสดงความรู้ความคิดในเรื่องต่างๆ ให้ผู้ฟังเข้าใจได้ง่ายได้ชัด
ขึ้นไปสิครับ
ไม่ผิดทั้งหลักวิชาทั้งหลักคุณธรรม
เริ่มยากแล้ว
พระบรมราโชวาท
เอาล่ะรู้สึกว่านายจะมีจุด save point แล้ว
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
โอเคได้เวลาที่สนุกกว่านี้อีก ว้าวยากมากๆเลย
บรมนาถบพิตร
ไม่ได้หลอกจริงนะ ยากมากๆเลย
ถนนโลกสดใส ลดใช้ถุงพลาสติกนะคะ
ฮิ ยากก็บ้าแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับหนุ่มเฮสและพิงพลอยประภาวดีในละครชุดสิงห์ต่างป่าค่ะ
ว้า ต้องมีสตินะฮะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
อย่าเป็นเหมือนพี่กระชาในเหตุการณ์วันนั้นได้
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า
ชาฟ
13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ชาฟชาฟ ชาฟ เฮ้ย กระโดดดีๆสิ ฮะถึงเวลาที่นายจะต้องสู้กับฉันแล้วล่ะฉันคือบอสที่ใหญ่ที่สุดและ นายก็ไม่มีทางที่จะขโมย เอาคอมพิวเตอร์ของนายกลับคืนไปได้ ก่อนนี้แล้วก็นายต้องสู้กับแอนนี่ก่อนฮ่าฮ่า รู้สึกว่าคอมมันจะอยู่ตรงนั้นด้วยโอ้ไอ้บ้า ดูรู้สึกว่าโดนบนด้านบนขวานะฮะ ตรงมุมด้านบนน่ะ มันรู้สึกว่าเหมือนจะมีเขาเรียกอะไรพลังงานด้วยแล้วมันก็จะลด ขึ้นมา แกไม่มีทางสู้ฉันได้หรอก เฮ้ easy ว่ะ
โอหังอย่างนี้นายกรัฐมนตรีที่กองพอดีแล้วไม่ได้เลยสิครับ มันเป็นเรื่องนักการเมือง เชื่อว่าน้ำเสียงแบบเหมือนน่าจะเป็นเมืองลิง
ขนาด final boss นะเนี่ยมันยัง ง่ายกว่าที่คิด เฮ้ยเฮ้ยไม่ง่ายแล้วว่ะเกือบตาย โอ้ มันคืออะไรวะ
เพราะว่าหนูเพิ่งต่อยหน้าเขาเมื่อวันก่อน
มันก็ดีนะเชิญมาทานข้าวที่บ้านเพื่อเป็นการขอโทษ
หลบ
แต่ที่ผม
แค่นัดเดียวมันยังไม่สายกันไปหรอกไอ้ตัวโด35แล้ว
โอกาสเรื่องนี้จะมาคุยกับคุณ
โอ้โห
ตั้งคนโปรด
แสนสิ <laughs> แกมันแพ้เว้ยไอ้นุกเอ้ยไอ้เบคอน
ขอบคุณมากนะครับ
ถึงแกจะมีทางเอาของฉันไปได้แต่แก สู้ฉันไม่ได้หรอก
ผมว่าถ้าเรื่อง นี้
final boss กระจอก
พ่อเลี้ยงอนันต์คงต้องปรึกษาสารวัตรน่าจะเหมาะกว่าครับ
<laughs> easy
ผมเชื่อตำรวจชั้นผู้น้อย
หนักกว่า Undertale อีก
ผมคุยกับสารวัตรตลอดนะแต่เรื่องบางเรื่องผู้ใหญ่
Undertale เป็นง่ายมากกว่า เอ้า ตาย
รถเป็นอุบัติเหตุมาใช่ไหมตอนนี้
จนได้
เราต้องใช้
เนี่ยจะสู้ใหม่ อ้าว วัด มันเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่ได้ปฏิเสธ
รู้สึกว่า power ฉัน มันเป็น
แต่มันมีกฎระเบียบอยู่ว่า
XP กันเหรอ
กรณีประชาชนต้องการบริจาค เพื่อช่วยเหลือหน่วยงานราชการ
นายช่วย
ต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง
เอาแบตเตอรี่มาให้ฉันหน่อยได้ไหม
ผมรับความช่วยเหลือจากส่วนตัวแน่นอน
โอ้ตะกี้จะฆ่ากูจะให้กูเอาง่ายๆอีกเหรอโอ้
ดี
ก็ได้ไอ้เจ๊เอาหน้าไหมไม่นะนายกำลังจะแบนฉัน อ้าฮ่าฮ่า
ทั้งหมดนี้เป็นอาหารฝีมือพี่โฉมป้าบัวเขียวแล้วก็พี่เอื้อยสามแม่ครัวประจำบ้าน
แต่เราเป็นคนเลือกเมนูใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่ายังไงก็ตามพลังที่ฉันมีไว้อยู่ มันก็ยังควบคุมอยู่ในนี่
เริ่มจาน
ฉันจะสร้างโลกใบหนึ่งขึ้นมา
ผู้กองกับผู้กองได้ทาน
และแน่นอนว่ามันต้องสนุกแน่นอน
หนูทานไม่ลงหรอกค่ะ
โอเค แล้วเจอกันใหม่ละเจ้าโง่ แดบแดบแดบว้าวเราได้ Death Star ว้าว
หนูคิดว่าการที่หนูไม่อยู่ร่วมโต๊ะเนี่ยจะทำให้ผู้กองเจริญอาหารมาก
หล่อเท่ ก็จบกันไปแล้วเนาะกับคลิปเพียงเท่านี้นะจริงๆแล้วมันมีอีกอะแต่ ขี้เกียจ ผมเริ่มแบบ ไม่อยากใจนี่แล้วอะ เดี๋ยวมาอัดต่อเนาะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเนาะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ